สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งกันทุกคนเลยนะครับ สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะเราก็ได้รู้จักประโยชน์ของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายกันไปแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถบอกประโยชน์ได้กันทุกคนเลยนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาเสื้อผ้ากันนะครับ โดยจะแบ่งแยกออกเป็นสองประเภทด้วยกันก็คือขณะสวมใส่และขณะสวมใส่แล้วนะครับ ว่าจะมีการดูแลรักษาเสื้อผ้าอย่างไร คุณครูขอชี้แจงการใส่เสื้อผ้าขณะสวมใส่นะครับ แล้วก็มันก็จะมีตอนช่วยแม่ทำอาหาร ขณะที่เรารับประทานอาหาร ขณะเล่น ขณะเดินทางไปโรงเรียน แล้วก็ขณะนั่งเรียนหนังสือ สุดท้ายก็คือขณะไปเที่ยวหรือไปสวนสาธารณะนะครับ หรือที่หรือการดูแลรักษาเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วก็จะเป็นขณะก็ก็จะมีด้วยกันสอง สองลักษณะด้วยกันนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ศึกษาจากคลิปวิดีโอช่วยสอนของคุณครูที่ได้เตรียมมาในวันนี้นะครับ ใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ
ขวัญก็จะมาสอนในหัวข้อที่สองนะคะ การดูแลรักษาเสื้อผ้านะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆต้องรู้จักก่อนนะคะว่าการดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่เป็นยังไงนะคะ และการดูแลรักษาเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆสำหรับนะคะ การดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่นะคะ เด็กๆสามารถดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายให้สะอาดขณะสวมใส่ได้โดย ต้องปฏิบัติตามหัวข้อดังนี้นะคะ หนึ่ง ขณะช่วยคุณแม่ทำอาหารนะคะ เด็กๆควรสวมใส่เสื้อกันเปื้อนด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าของเราสกปรกนั่นเองนะคะ สังเกตดูตัวอย่างตามภาพเลยนะคะ เด็กๆสอง ขณะรับประทานอาหารนะคะ เด็กๆควรรับประทานอาหารอย่างระมัดระวังนะคะ ไม่ให้อาหารหกใส่เสื้อผ้านะคะ และไม่ควรใช้ชายเสื้อนะคะ เช็ดปากหรือเช็ดมือนั่นเองนะคะ เด็กๆควรใช้ผ้าที่เตรียมไว้หรือกระดาษทิชชู่นะคะ สาม ขณะเล่นนะคะ เด็กๆไม่ควรเล่นในที่ที่มีน้ำขังหรือที่สกปรกนะคะ เพราะอาจจะทำให้เสื้อผ้าของเราเปื้อนได้นะคะ เด็กๆ สี่ ขณะที่เด็กๆเดินทางไปโรงเรียนนะคะ ควรเดินชิดกับริมขอบทางหรือเดินบนทางเท้านะคะ ไม่ควรเหยียบย่ำที่ที่มีน้ำขังนะคะ เด็กๆ เพราะอาจจะทำให้ถุงเท้าและรองเท้าของเราเป็นยังไงคะ เปรอะเปื้อนหรือว่าเลอะได้ใช่ไหมล่ะคะ สำหรับข้อที่ห้านะคะ ขณะที่เด็กๆนะคะ นั่งเรียนหนังสืออยู่ ควรระมัดระวังนะคะ ฝุ่นจากวัสดุอุปกรณ์ของนักเรียนนะคะ เช่น ดินสอ สีเทียน หรือสีชอล์กนะคะ เพราะอาจจะทำให้เสื้อผ้าของเรานะคะ เปรอะเปื้อนได้ และซักทำความสะอาดยากด้วยนะคะ เด็กๆ หก ขณะที่เด็กๆไปเที่ยวสวนสาธารณะนะคะ ควรนั่งที่ม้านั่งที่สะอาดนะคะ ไม่ควรยืนพิงเสาไฟในสวนสาธารณะนะคะ เพราะอาจจะทำให้เสื้อผ้าของเด็กๆเปื้อนได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อาจเกิดอันตรายจากไฟฟ้าได้นะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ สำหรับการดูแลรักษาเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ การถอดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ เด็กๆควรทำด้วยความระมัดระวังนะคะ เช่นนะคะ ถ้าเป็นเสื้อผ้าที่มีซิปนะคะ เด็กๆค่อยๆรูดซิปนะคะ เพื่อให้ซิปเลื่อนได้สะดวกนะคะ แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าที่มีกระดุมนะคะ เด็กๆค่อยๆแกะกระดุมทีละเม็ดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กระดุมชำรุดนั่นเองนะคะ ข้อที่สองนะคะ การดูแลรักษาเสื้อผ้า ถ้าเด็กๆยังไม่นำผ้าไปซักทันทีนะคะ เด็กๆควรถอดใส่ตะกร้านะคะ จะได้ไม่อับชื้นและขึ้นรานั่นเองนะคะ เด็กๆ ข้อที่สามนะคะ การซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ เด็กๆ ถ้าเสื้อผ้าของเด็กๆนะคะ ฉีกขาดหรือกระดุมหลุดตะขอหลุดนะคะ เด็กๆควรบอกคุณพ่อคุณแม่ให้ช่วยซ่อมแซมก่อนที่เด็กๆจะนำผ้าไปซักนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง
อ่านักเรียนครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับ การดูแลรักษาเสื้อผ้าที่แบ่งออกเป็นสองลักษณะนะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัดกันเนาะวันนี้จะได้ลงมือวาดรูปจะได้ลงมือเขียนกันหน่อย นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะส่งแบบฝึกหัดไปใน ไลน์ของนักเรียนนะครับเดี๋ยวให้คุณครูประจำชั้นดำเนินการต่อเนาะเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาเสื้อผ้ามีอยู่สองข้อด้วยกันนะครับให้นักเรียนทำ ใส่ลงในสมุดแล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่ง มาในไลน์ห้องของนักเรียนนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบ เรื่อง การดูแลรักษาเสื้อผ้าวิชาการงานอาชีพไว้เพียงแค่นี้เนาะสำหรับป .หนึ่ง เรานะครับให้เรียนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยเนาะแดดไม่ค่อยมีแดดเลยเสื้อผ้าก็อาจจะไม่ได้ซักนะครับอาจจะทำให้เกิดกลิ่นอับชื้นได้นะครับต้องให้นักเรียน ดูแลนะครับสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ